สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาทำการจัดอันดับ สิบ อันดับเรื่องสั้นจบในตอนจากคลังสยองกันนะครับ ซึ่งคลังสยองที่ว่าก็เป็นผลงานอันโด่งดังของอาจารย์อิโต้จุนจินั่นเองนะครับ โดยผมได้ทำการคัดสรรเรื่องสั้นมา สิบ เรื่อง และ สิบ เรื่องที่คัดมาก็ให้อารมณ์แตกต่างกันออกไป บางเรื่องก็น่ากลัว บางเรื่องก็ให้ความรู้สึกแปลกประหลาด บางเรื่องก็หาคำตอบไม่ได้ และบางเรื่องก็ไม่รู้ว่าจะสื่อถึงอะไร แต่มันมีเสน่ห์ของมันครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาดูไปพร้อมๆกันดีกว่านะครับว่า สิบ อันดับที่ว่ามีเรื่องอะไรกันบ้าง อันดับที่ สิบ ข้างหลังตรอก เรื่องราวในตอนนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอิชิดะคุง เป็นนักเรียนที่ย้ายเข้ามาอาศัยในบ้านหลังตรอกแห่งหนึ่ง ในวันเดียวกัน อิชิดะอยากที่จะเดินเล่นข้างนอก ในระหว่างที่เดิน ก็มีชายน่าสงสัยคนหนึ่งมองอิชิดะอยู่ และเมื่ออิชิดะกลับมาถึงบ้านเพื่อทานอาหารเย็น เขาก็ได้พบกับชิโนบุ ลูกสาวของเจ้าของบ้านหลังนี้เป็นครั้งแรก หลังจากนั้นอิชิดะและชิโนบุก็ได้พูดคุยกันเล็กน้อย ในคืนวันเดียวกัน อิชิดะที่กำลังจะเข้านอนนั้น ก็ได้ยินเสียงเด็กพูดคุยหยอกล้อกันในยามดึก ซึ่งเขาก็แปลกใจมาก เพราะเขาคิดว่าข้างๆ คือโกดังร้างที่ไม่น่ามีคน เพื่อความแน่ใจ อิชิดะจึงตัดสินใจทำเรื่องเสียงอันตราย เพื่อไปตรวจสอบที่มาของเสียง แต่เขาก็พบเพียงแค่ความมืดมิดในตรอกที่ปิดตายข้างบ้านเท่านั้นเอง วันต่อมาอิชิดะก็ได้พูดคุยกับชิโนบุเรื่องเมื่อคืน โดยชิโนบุก็ได้อธิบายว่าแถวนี้มีแค่ตรอกซอกซอย เสียงที่ได้ยินเหมือนอยู่ใกล้แท้จริงแล้วอยู่ไกลต่างหาก และในคืนวันเดียวกัน ก็มีเสียงมาจากด้านข้างอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่เหมือนเดิม เพราะเสียงไม่ใช่เด็กพูดคุยหยอกล้อกันเหมือนเมื่อวาน แต่เป็นเสียงคนเรียก ซึ่งเรียกชื่อชิโนบุอยู่หลายครั้งมาก จนอิชิดะแทบจะทนฟังเสียงแสลงหูนั้นไม่ไหว อิชิดะได้แต่เก็บความสงสัยนั้นเอาไว้ จนต่อมาชายที่ปรากฏตัวในตอนต้นก็ได้เข้ามาทักทายพูดคุยกับอิชิดะถึงเรื่องตรอกปิดตาย ซึ่งชายคนนั้นเขาก็ได้เล่าว่าเมื่อสิบปีก่อน เขาเคยอาศัยอยู่ที่นี่ และได้ทราบมาว่าตรอกปิดตายแห่งนี้ เคยมีคนฆ่ากันตายมาก่อน ซึ่งเป็นเด็กสามคนที่เสียชีวิต และที่น่าแปลกคือ ตรงกำแพงในตรอกนั้นก็มีคราบคล้ายรูปร่างของเด็กสามคนปรากฏอยู่บนกำแพงด้วย ซึ่งชายคนนี้บอกว่าอาจเป็นวิญญาณของเด็กที่ยังไม่ไปผุดไปเกิด ยามค่ำคืนและออกมาจากกำแพงเพื่อวิ่งเล่น ซึ่งอิชิดะไม่เชื่อ เพราะด้านข้างนั้นไม่มีหน้าต่างที่จะเห็นตรอกที่ว่า ชายคนนั้นเลยกำชับให้อิชิดะลองไปหาดู และบอกว่าถ้าเจอศพเด็กให้แจ้งตำรวจทันที ในคืนวันเดียวกัน อิชิดะเลยลองหาหน้าต่างที่ว่า และก็ได้เจอมันที่หลังตู้ชั้นวางหนังสือ และมีเชือกอยู่ด้วย อิชิดะเลยใช้เชือกที่ว่าพาตัวเองลงไปข้างล่าง ที่นั่น อิชิดะได้พบข้อความด่าทอมากมาย และคราบของเด็กสามคนบนกำแพงด้วย แต่มีอีกสามคน ซึ่งน่าจะเป็นคราบของผู้ใหญ่ปรากฏอยู่ด้วยนอกจากนี้นอกจากนี้ยังมีฝาเหล็กที่เชื่อมต่อกับทางใต้ดินตามที่ชายคนนั้นบอกอีกด้วยอิชิดะพยายามเปิดฝาเหล็กที่ว่าและเขาก็ได้พบศพชายคนหนึ่งอิชิดะเห็นดังนั้นเลยรีบขึ้นกลับไปเพื่อที่จะแจ้งตำรวจแต่เขาก็โดนมือปริศนาเข้ามาทำร้ายจนเขาเสียท่าและตกลงไปซึ่งคนที่ทำร้ายเขาก็คือชิโนบุนั่นเองชิโนบุได้บอกเรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้นคราบของเด็กทั้งสามคนคือเด็กขี้แกล้งที่เธอขังตายในฝาเหล็กสมัยที่เธอยังเด็กส่วนคราบอีกสองคน คือเพื่อนร่วมชั้นที่เธอเกลียดและคนสุดท้ายคือพ่อของเธอเองในขณะที่เธอกำลังสาธยายวีรกรรมของตัวเองอยู่นั้นเธอก็สังเกตว่าอิชิดะหมดสติไปแล้วเห็นดังนั้นเธอก็กำลังจะลงไปจัดการทุกอย่างให้เสร็จสรรพแต่เชือกที่ใช้ดันขาดเสียก่อนซึ่งก็น่าจะเกิดจากการที่เธอทำร้ายอิชิดะชิโนบุกังวลมากและต้องรีบขึ้นไปจากที่นี่ก่อนถึงเวลากลางคืนเพราะดวงวิญญาณที่อยู่บนกำแพงกำลังจะออกมาและท้ายที่สุดเธอก็ไม่สามารถออกมาจากที่นั่นได้ อันดับที่ เก้า รถไอศกรีม ในช่วงเย็นของวันหนึ่งได้มีรถไอศกรีมมาขายให้กับเด็กๆโทโมกิได้ขอร้องให้พ่อของเขาซื้อไอศกรีมให้โซโนฮาระที่เป็นพ่อของโทโมกิที่เพิ่งย้ายเข้ามานั้นก็ได้ทราบมาจากเพื่อนบ้านว่ารถไอศกรีมคันนี้ได้เข้ามาขายไอศกรีมได้สักเดือนหนึ่งแล้วและดูเหมือนว่าเด็กๆจะชอบมากเพราะนอกจากจะขายไอศกรีมแล้ว ยังมีบริการพาเด็กๆขึ้นรถเพื่อเที่ยวชมรอบเมืองด้วย โดยในตอนแรกโซโนฮาระไม่อยากที่จะให้โทโมกิกินไอศกรีมด้วยอากาศที่เย็นจะทำให้ท้องเสียแต่ในวันต่อมาโซโนฮาระเลยเปิดใจที่จะให้โทโมกิกินไอศกรีมวันเวลาผ่านไป โทโมกิเริ่มที่จะติดการกินไอศกรีมมากขึ้นจนตัวเหนียวเหนอะหนะไปด้วยไอศกรีมและในวันต่อมา โซโนฮาระก็ได้เห็นเด็กสองคนกำลังเลียให้กันเป็นภาพที่ให้ความรู้สึกแปลกประหลาดมากแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็เดินกลับมาถึงบ้านและเขาก็ได้เห็นลูกชายของตัวเองกำลังเลียเพื่อนของตัวเองที่กำลังละลายเป็นไอศกรีมไปแล้วพอเห็นดังนั้นเขากำลังจะไปหยุดลูกชายของตัวเองแต่หัวของลูกชายของเขาดันหลุดออกมาเหมือนไอศกรีมทั้งอย่างนั้นต่อหน้าต่อตาของโซโนฮาระ อันดับที่ แปด สมาคมอมควัน เปิดเรื่องมาด้วยเหล่านักเรียนที่กำลังถูกอาจารย์ตำหนิติเตียนเพราะถูกจับได้เรื่องสูบบุหรี่ซึ่งบุหรี่ที่ว่าก็มาจากนักเรียนที่ชื่อนาคายะพออาจารย์รู้ก็ยึดมันไปในที่สุด ตัดภาพมาที่นักเรียนสองคนกำลังทำความสะอาดอยู่นั้นชิราอิก็เปิดประเด็นถึงสมาคมอมควันให้คอนโดฟังซึ่งเป็นการรวมตัวกันของกลุ่มเพื่อนที่บ้านนาคายะ โดยตัวของชิราอิพยายามชักชวนให้คอนโดเข้าสมาคมนี้และเขาก็ย้ำกับคอนโดด้วยว่ารสชาติของบุหรี่ของนาคายะไม่เหมือนบุหรี่อันอื่นพอทั้งสองทำความสะอาดเสร็จก็ตรงไปที่บ้านของนาคายะทันทีนาคายะหยิบบุหรี่ของเขาหนึ่งมวนให้คอนโดลองสูบดู ซึ่งรสชาติที่คอนโดรับรู้คือมืดมิดมากและควันก็เป็นสีดำแปลกประหลาดด้วย นาคายะบอกว่าบุหรี่ที่เขามีทำมาจากใบยาเส้นที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติและที่ที่มันเกิดก็ไม่ธรรมดาซะด้วย เพราะมันคือเมรุเผาศพด้วยเถ้ากระดูกที่ถูกฌาปนกิจฝังลงที่พื้นทำให้พื้นดินแถวนั้นมีสารอาหารจากกระดูก และตัวของนาคายะก็ไปเก็บมันมานั่นเองคอนโดเริ่มสังหรณ์ใจไม่ดีกับสิ่งที่เห็น เพราะควันไม่ได้ออกมาแค่ทางปากหรือจมูกแต่ออกทางตาด้วยเขาเห็นดังนั้นเลยชวนชิระอิกลับก่อนพอเขาบอกชิระอิชิระอิก็ไม่ได้เห็นเหมือนที่เขาเห็นแม้แต่น้อยจากนั้นชิระอิจึงตัดสินใจที่จะไปเมรุเผาศพที่ว่าเพื่อไปดูว่ามีใบยาเส้นที่พูดถึงจริงหรือเปล่าพอไปดูก็พบว่ามีจริงๆในขณะที่ทั้งสองกำลังคุยกัน ชิระอิก็นึกขึ้นได้ว่าศพล่าสุดที่ถูกนำมาเผาคือปู่ของคอนโดพอคุยกันไปได้นิดหน่อยชิระอิก็หยิบบุหรี่ของนาคายะมาสูบอีกครั้งและภาพที่คอนโดเห็นก็เหมือนตอนที่อยู่สมาคมอมควันเลย บุหรี่นี้ แท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ อันดับที่เจ็ด ด้ายแดง อิชิอิถูกซากุระอิโมโมโกะตัดความสัมพันธ์ที่มีต่อกันอิชิอิเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากเพราะคิดว่าการที่เขาได้เป็นแฟนกับเธอมาหนึ่งปีเปรียบดังโชคชะตาเขานอนซมมาเป็นเวลาสามวันหลังจากที่หายจิตตกแล้วนั้นเขาก็มาโรงเรียนตามปกติ หลังหยุดเรียนไปสามวันเพื่อนของเขาก็แซวเขาไปต่างๆนานา จนเพื่อนคนหนึ่งสังเกตเห็นความผิดปกติบนข้อมือของอิชิอิโดยมีด้ายแดงเย็บอยู่บนข้อมือของเขาตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ พอไปที่ห้องพยาบาลก็พบว่ามันมีอีกตรงบริเวณร่างกายของเขา และในวันต่อมา เพื่อนที่อยู่ห้องเรียนเขาก็ถึงกับต้องตะลึงเพราะด้ายได้ลามมาบนใบหน้าของเขาแล้ว โมโมโกะที่ผ่านมาเห็นอิชิอิแบบนั้นเธอก็คิดว่าเขาทำเพื่อประชดที่เธอเป็นคนตัดเยื่อใยดังด้ายแดงที่เคยผูกด้วยกันเอาไว้ แล้วด้ายแดงก็ไปรวมอยู่ที่อิชิอิคนเดียว นับวันด้ายนั้นยิ่งเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆและในระหว่างที่อิชิอิเดินไปโรงเรียน ด้ายบนตัวของเขาก็เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็ว อิชิอิจึงนึกถึงสิ่งที่โมโมโกะเคยพูดเอาไว้ว่ามันอาจจะเป็นความจริงที่ด้ายนี้คือด้ายแห่งโชคชะตา อิชิอิคิดจะไปหาโมโมโกะเพื่อผูกด้ายแดงโชคชะตาเข้าด้วยกันอีกครั้งในขณะที่ด้ายแดงบนตัวของเขา แทบจะกลืนกินเขาเข้าไปแล้วโอยามะที่เป็นแฟนใหม่ของโมโมโกะได้เข้ามาช่วยและตัวของอิชิอิก็พลาดดันไปผูกด้ายกับตัวของโอยามะแทน ตัวของอิชิอิทำอะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ และโมโมโกะเหมือนจะรู้อยู่แล้วว่าด้ายนี้มันน่ากลัว เธอเลยตัดด้ายนี้ไปแล้วตอนที่เลิกกับอิชิอิซึ่งแน่นอนว่าแค่นี้ทุกอย่างก็ชัดเจนแล้ว อันดับที่ หก บี้ โองิ เขาได้เล่าประสบการณ์การไปอเมริกาใต้ให้ซูกิโอะฟัง โดยเขาเล่าว่าเขาเกือบจะหลงทางแล้ว แต่โชคดีที่ไปเจอชนเผ่าแห่งหนึ่งในป่า พวกเขาต้อนรับโองิอย่างดี พร้อมให้น้ำหวานมาเป็นของฝากด้วย ซึ่งรสชาติของมันสุดยอดถึงขนาดที่ว่าเปรียบดังน้ำของพระเจ้าเลยทีเดียว โดยชนเผ่าได้กำชับว่าเวลากินอย่าให้ถูกจับได้ ซูกิโอะไม่เข้าใจในประโยคที่ว่า จนเขาได้ลองชิมน้ำหวานนั่น เขาก็เกิดติดใจจนอยากจะขออีก แต่โองิไม่ให้เพิ่ม และในวันต่อมา ซูกิโอะก็พาเพื่อนของเขามาหาโองิ เพื่อให้ลองชิมน้ำหวาน แต่ดูเหมือนโองิจะไม่อยู่ คาเมดะเลยถือวิสาสะ เข้าไปในห้องโองิโดยไม่ได้รับอนุญาต รวมถึงเพื่อนที่เหลืออย่างยูเอะ ริรุโกะ และก็ยาสุมิน จนไปเจอน้ำหวานที่ซ่อนไว้ และชิมมัน ต่างคนต่างหลงใหลในรสชาติของมัน สักพัก ยูเอะได้กลิ่นแปลกๆจากอีกห้อง พอเดินไปดู ก็พบกับอะไรบางอย่างที่เหมือนโปสเตอร์ติดบนผนัง แต่กลิ่นของมันเหม็นเน่ามาก และสังเกตได้ว่ามีเลือดกระจายอยู่ด้วย และมีเสื้อของโองิอยู่ด้วย พวกเขาแทบจะไม่เชื่อในสิ่งที่เห็น และเห็นท่าไม่ดี เลยรีบออกจากห้องของโองิทันที และไปกินน้ำหวานต่อที่ห้องของริรุโกะ ขณะที่กินไปคุยไป อยู่ๆยาสุมินก็ตัวแตกต่อหน้าต่อตาเพื่อนๆ เป็นเหมือนกับโองิไม่มีผิด และเหตุการณ์ก็เริ่มแย่ลง ริรุโกะที่อดใจไม่ไหวที่จะกินน้ำหวานต่อ ก็ตายตามไปอีกคน เวลาผ่านไป ทั้งซุกิโอะ ยูเอะ และคาเมดะ ก็ซูบผอมลง เพราะไม่ว่าจะกินอะไรรสชาติก็แย่ไปหมด เทียบกับน้ำหวานนั้นแล้ว รสชาติต่างกันราวฟ้ากับเหว พวกเขามานั่งคุยถึงสิ่งที่เกิดขึ้น โดยในตอนนั้นยูเอะอดทนไม่ได้อีกต่อไป จึงกินน้ำหวานเข้าไปจนได้ ซุกิโอะเห็นดังนั้นเลยตามไปด้วย แต่เขากลับกลายเป็นศพแทน และยูเอะก็เริ่มเสียสติ เพราะเธอเห็นบางสิ่งมาทับตัวของซุกิโอะ เธอเลยลงไปกินที่แม่น้ำ เพราะคิดว่ามันช่วยได้ แต่ก็ไม่รอด คาเมดะที่มีแผนที่ที่เอามาจากห้องของโองิ ก็ได้เดินทางไปที่อเมริกาใต้ เพื่อไปหาต้นกำเนิดของน้ำหวานที่พวกเขากิน และเขาก็ได้ไปเจอกับต้นไม้ยักษ์ประหลาดที่เหมือนมีแขนอยู่มากมาย คาเมดะเข้าไปกรีดลำต้นจนเจอน้ำหวานที่ตามหา แต่สุดท้ายเขาก็อันดับที่ห้า ฝันยาว มุโคดะเทสึโร่ เข้ารับการรักษากับคุณหมอคุโรดะ เรื่องที่เขามีอาการฝันประหลาด โดยตัวของเขานั้นมีระยะเวลาฝันที่นานกว่ามนุษย์ทั่วไป ฝันหนึ่งคืนของเราเท่ากับเขามันคือ สองสาม วัน โดยในตอนแรกหมอคุโรดะไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่มุโคดะพูด เลยให้มุโคดะมานอนที่โรงพยาบาลเพื่อดูอาการ และยิ่งเวลาผ่านไป อาการของมุโคดะเริ่มหนักมากขึ้นจากฝันแค่หนึ่งคืน ยาวนานไปเป็นปีๆทำให้ร่างกายของเขาเริ่มเปลี่ยนไปเป็นในสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์มากขึ้น จนในที่สุดมุโคดะก็ได้หลับและไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย และร่างกายของเขาก็สลายไปเหมือนกับสิ่งที่มีอายุมาอย่างยาวนาน จนต้องมีวันที่สลายหายไป หมอคุโรดะจึงได้ลองนำผงของมุโคดะ มาผสมเป็นยาและฉีดเข้าไปให้กับมามิ คนไข้ที่หวาดกลัวความตาย และการที่เธออาการสงบลงเพราะยาที่มีส่วนผสมของมุโคดะทำให้เธอฝันยาวนานโดยไม่ต้องกลัวความตายอีกต่อไป อันดับที่สี่ ไม่อยากเป็นผี ชิเงรุชายที่เพิ่งกลับจากทำงานจะต้องกลับดึก ในระหว่างทางเขาได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ในป่า เขาที่สงสัยเลยลงจากรถมาดู จนเขาได้พบกับผู้หญิงที่ใบหน้าเปื้อนเลือดแต่เขาก็คิดว่านี่ไม่น่าจะใช่ผี เขาจึงพาผู้หญิงคนนี้ขึ้นรถไปด้วยและไปส่งที่โรงพยาบาล หมอก็ได้บอกว่าเลือดที่อยู่บนหน้าของผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ของเธอ ถามอะไรเธอก็ไม่ยอมตอบจนภายหลังก็เป็นหน้าที่ของตำรวจ หลายวันต่อมามีผู้หญิงมาหาที่บ้านของเขา ซึ่งก็คือผู้หญิงที่เขาได้ช่วยเอาไว้พร้อมกับรู้ว่าเธอชื่อมิซากิ ซึ่งการที่มิซากิไปอยู่ในจุดนั้นเธอได้บอกว่าเธอได้ถ่ายหนังอิสระและแต่งตัวเป็นผีเลยทำให้คนเข้าใจผิดกันหลังจากที่ได้พูดคุยกันเล็กน้อยมิซากิก็ได้แอบให้เบอร์โทรกับชิเงรุไว้ จากนั้นทั้งสองก็แอบคบกันโดยสาเหตุที่มิซากิมาคบกับชิเงรุเธอบอกว่าเพราะมีวิญญาณติดหลังชิเงรุอยู่ ซึ่งชิเงรุได้ยินดังนั้นก็แปลกใจและเธอก็ยังบอกอีกว่า เธอเกิดมาจากแม่ที่เสียชีวิตแล้วและแม่ที่เป็นผีก็ได้ให้นมตอนที่เธอยังเป็นเด็กให้เข้าใจง่ายนะครับคือมิซากิเห็นผีและเธออยู่ได้ด้วยการกินผีเป็นสารอาหาร ชิเงรุที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรแค่คิดว่าเธอคงล้อเล่นจนเขาเผลอหลับไปและตื่นขึ้นมาและพบกับมิสกิที่มีหน้าเปื้อนเลือดเห็นท่าไม่ดีเลยรีบกลับและมีปากเสียงกับยุยนะภรรยาของเขากันเล็กน้อย วันต่อมามิสกิก็ได้มาหายุยนะ และเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟังยุยนะที่อ่อนไหวกับเรื่องแบบนี้เธอก็ได้ตัดสินใจฆ่าตัวตายแม้ชิเงรุจะบอกให้มิสกิเลิกยุ่งกับเขาแต่มิสกิก็ยังดื้อที่จะรอกินผีที่ติดตัวเขาซึ่งที่เพิ่มเข้ามามีสองตนคือยุยนะและลูกในท้องของเธอนั่นเอง มิสกิไล่จับผีในห้องกินอย่างตะกละตะกลาม แม้ชิเงรุไม่อยากจะเชื่อก็ตามแต่เสียงผีที่กรีดร้องออกมาเป็นเสียงของยุยนะไม่มีผิด จนในเวลาต่อมา ชิเงรุก็อับโชคมาตลอดจนเขาล้มป่วยโดยมีมิสกิมาเยี่ยมดูตลอดเวลาและรอวันที่เขาตายกลายเป็นผีนั่นเอง อันดับที่สาม กองหนังสือหลอน ชิโรซากิโกโร่ ชายผู้มีคฤหาสน์หลังใหญ่ที่เต็มไปด้วยหนังสือมากกว่าแสนห้าหมื่นเล่ม เขาเป็นคนที่ยึดติดกับหนังสือมาก รู้ด้วยว่าหนังสือเล่มไหนอยู่ตรงไหน สาเหตุที่เขาเป็นแบบนี้เพราะในวัยเด็กแม่ของเขาไปมีชายคนอื่น บวกกับพ่อของเขาที่มีอาการประหลาดชอบเล่าเรื่องน่ากลัวให้เขาฟังตั้งแต่ตอนเด็ก อาการประหลาดนั่นเลยส่งผลต่อตัวเขามาจนโต ทำให้เขาเห็นภาพหลอนจากหนังสือที่อ่าน อาการของเขาหนักขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขั้นทำร้ายตัวเอง แต่ต่อมาเขาก็เลิกทำร้ายตัวเอง พอเขารู้วิธีจัดการกับภาพหลอนเหล่านั้น และหนังสือบางเรื่องที่เป็นภาพมายาก็ได้หายจากเขาไป เขาเลยทำการป้อนหนังสือเข้าสมองให้ได้มากที่สุด น่าทึ่งมากที่เขาจำเนื้อหาจากหนังสือได้เกินแสนเล่ม แต่แน่นอนมันก็มีขีดจำกัดของมัน ในที่สุดชิโรซากิก็ถูกกลืนกินไปเรียบร้อย โคโกะที่เป็นภรรยาของเขาได้เผาหนังสือในบ้านทั้งหมด แต่เธอดันพาชิโรซากิออกมาไม่ทัน เขาเลยถูกไฟคลอกตาย พอเจ้าหน้าที่มาถามถึงชิโรซากิว่ามีญาติบ้างหรือเปล่า แน่นอนครับว่ามี และจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเขาคนนี้ อันดับที่สอง เด็กขี้แกล้ง ยูทาโร่ที่ขอคุริโกะแต่งงาน แต่คุริโกะก็ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะแต่งด้วย เธอเลยชวนยูทาโร่ออกมาพูดคุยที่สวนสาธารณะ และเธอกำลังจะเล่าอดีตอันดำมืดของเธอให้ยูทาโร่ฟัง เพื่อให้เขาคิดอีกทีว่าจะแต่งงานกับเธอจริงๆหรือเปล่า โดยเหตุการณ์ในวัยเด็กนะครับ เธอแอบปลื้มยูทาโร่มานานแล้ว แต่ด้วยความที่ตอนนั้นแม่คนหนึ่งได้พาลูกของเขามาเล่นที่สวนสาธารณะ โดยแม่คนนั้นก็ได้ฝากเด็กคนนั้นไว้กับคุริโกะซึ่งเด็กคนนั้นชื่อนาโอยะ แม้เธอจะยอมเล่นกับนาโอยะด้วย แต่พอเวลาผ่านไปเธอก็เริ่มเบื่อ เพราะนาโอยะมาหาเธอบ่อยเกินไป เธอเลยเริ่มที่จะแกล้งนาโอยะและแรงขึ้นเรื่อยๆ และแรงที่สุดคือให้นาโอยะไปเอาลูกบอลมาจากหมาดุตัวหนึ่ง แน่นอนว่านาโอยะกลัวมากๆ แต่เธอก็บังคับจนนาโอยะได้รับบาดเจ็บสาหัส หลายปีผ่านไป นาโอยะกลับมาเจอคุริโกะอีกครั้ง และเหมือนเขาจะลืมเรื่องในวัยเด็กไปแล้วด้วย หลังจากที่ทั้งสองได้คุยกัน คุริโกะก็ได้รู้ว่านาโอยะชอบเธอมานานแล้ว และพอเธอเล่าจบ เธอก็ได้บอกกับยูทาโร่ว่าเธอรักนาโอยะ เวลาผ่านไป ทั้งนาโอยะและคุริโกะก็ได้แต่งงานและมีลูกด้วยกัน แต่ต่อมาวันหนึ่งนาโอยะก็ได้หายตัวไปดื้อๆทำให้คุริโกะต้องเลี้ยงดูฮิโรชิที่เป็นลูกเพียงลำพัง ซึ่งเธอก็คิดว่านี่คือการเอาคืนของนาโอยะ ทำให้ด้านมืดของเธอตื่นขึ้นอีกครั้ง และฮิโรชิที่หน้าตาคล้ายนาโอยะในตอนเด็ก ก็ได้กลายเป็นเป้าหมายใหม่ในการเอาคืนของคุริโกะในที่สุด อันดับที่หนึ่ง ลูกโป่งหัวมนุษย์ เปิดเรื่องมาด้วยคาซึโกะ ผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังหวาดกลัวบางสิ่งบางอย่างเอามากๆจนต้องขังตัวเองเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ มีเสียงเรียกให้เธอเปิดหน้าต่างอยู่บ่อยครั้งแต่เธอก็ไม่หลงกลง่ายๆ สิ่งที่เธอกลัวนั้นมันคืออะไรกันแน่ ย้อนกลับไปหลายวันก่อน หลังจากการตายของเทรุมิเพื่อนของคาซึโกะก็ได้มีข่าวลือไปทั่ว ว่ามีคนพบเห็นวิญญาณของเทรุมิแต่มาแค่ส่วนหัวและมีขนาดใหญ่มากคาซึโกะที่ยังไม่เชื่อในข่าวลือที่ว่า เธอก็ได้พูดคุยเรื่องนี้กับชิราอิชิแฟนของเทรุมินั่นเองซึ่งตัวของชิราอิชิก็ได้ชวนเธอไปดูวิญญาณของเทรุมิและพอไปถึงที่นัดหมายเธอถึงกับตะลึงภาพที่เห็น ในขณะเดียวกันชิราอิชิที่กำลังจะเอื้อมมือไปจับเทรุมิเขาก็ได้ถูกเชือกปริศนาแขวนคอ คาซึโกะเห็นดังนั้นกำลังจะรีบไปบอกคนมาช่วยแต่ภาพที่เธอเห็นยิ่งประหลาดเข้าไปอีกเพราะมีอีกหัวที่ขนาดเท่ากันกับหัวของเทรุมิปรากฏออกมา และหัวนั่น ก็คือหัวของชิราอิชินั่นเอง จากนั้นหัวทั้งสองก็ได้จูบกันต่อหน้าคาซึโกะเป็นภาพที่แปลกประหลาดและวิปริตสุดๆเธอได้บอกเรื่องนี้กับตำรวจก็ไม่มีใครเชื่อ แม้จะนำเรื่องนี้มาเล่าให้เพื่อนของเธอฟังเองก็ตามและในขณะเดียวกันก็มีวัตถุปริศนาลอยเข้ามาหากลุ่มของพวกเธออย่างรวดเร็ว เพื่อนของคาซึโกะสองคนโดนจับแขวนคอไปต่อหน้าต่อตา คาซึโกะกับจิฮารุจึงรีบหนีเข้าตรอกซอย ท่ามกลางความไม่เข้าใจและหวาดกลัว ชายคนหนึ่งที่เข้ามาเห็นเลยช่วยเขาไว้ ชายคนนั้นได้ใช้หน้าไม้ยิงไปที่หัวของจิฮารุ ลมจากหัวนั่นไหลออกอย่างรวดเร็ว ในขณะที่คาซึโกะกำลังโล่งใจจิฮารุกลับโดนไปด้วยเหมือนกับที่หัวของเธอโดน คาซึโกะวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนจนมาถึงที่บ้าน ปรากฏการณ์แปลกประหลาดนี้ก็ระบาดไปทั่วญี่ปุ่น ทำให้หลายคนต้องขังตัวเองอยู่ในบ้าน พ่อของคาซึโกะที่ต้องไปทำงานแม้จะคิดวิธีรับมือมาแล้วแต่ก็ไม่รอด โยสุเกะที่เป็นน้องของคาซึโกะที่ทนไม่ไหวเลยต้องออกมาข้างนอกเพื่อหาเสบียง เวลาผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ หัวที่มีคนถูกห้อยก็เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆแม่ของคาซึโกะที่ทนไม่ไหวและยอมถูกให้แขวนคอไป คาซึโกะที่กำลังคุมสติอยู่นั้นก็ได้ยินเสียงและเห็นเงาของน้องชายของเธอปรากฏอยู่บนหน้าต่างเธอก็ดีใจที่รู้ว่าน้องชายของเธอนั้นปลอดภัย และจะเปิดหน้าต่างให้แต่ภาพที่เธอเห็น มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ภาพอย่างที่เธอคิดเลย แม้แต่ นิดเดียว ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสิบอันดับเรื่องสั้นจากคลังสยองจริงๆแล้วมีอีกหลายเรื่องมากครับที่ผมอยากจะนำเสนอแต่เรื่องที่ผมนำมาเสนอในคลิปนี้ก็น่าจะเป็นการป้ายยาให้คุณผู้ชมได้ไม่มากก็น้อยถึงเสน่ห์ของคลังสยองนะครับถ้าสนใจที่จะรู้เรื่องมากกว่านี้หรืออยากอ่านเรื่องที่น่ากลัวกว่านี้แนะนำให้ไปซื้อมาอ่านเลยครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรติดตามกันให้ดีไว้พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ